สวัสดีค่ะ 399,000 บาทเท่านั้นนะคะ กับ Toyota Altis 1.6G นะคะ ปี 19 เลขไมล์จะอยู่ที่ 150,000 โลนะ ตัวเหลี่ยมสันตัวรถคมชัดเลย ด้านในนะจะได้มาเป็นในส่วนของสี two-tone นะคะ เป็นเบาะหนังนั่นเองค่ะพี่ๆ เบาะหนังตึงๆนะ ไม่มีย่นไม่มีขาดเลยรับประกันได้คันนี้จะเป็นปี 19 ใครสนใจคันนี้ดูคลิปนี้ให้จบได้เลย เดี๋ยวเซลวันศุกร์จะพาไปทัวร์รอบคันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะพี่ๆทุกท่านเลยนะ เดี๋ยววันนี้เซลวันศุกร์จะพาพี่ๆมาชมรถคันนี้ Toyota Altis 1.6G ปี 19 นะคะ 399,000 บาท เลขไมล์จะอยู่ที่ 150,000 โลเท่านั้นนะ เหลี่ยมสันตัวรถคมชัดเลย พี่ๆท่านไหนที่สะดวกเดินทางมาดูรถ ก็สามารถมาเจอกับเซลวันศุกร์ได้นะคะ ที่บริษัทเพชรยนต์เสรีไทย 68 แยก 1 นะ เข้ามาเจอเข้ามาปรึกษาเข้ามาดูรถกันก่อนได้เลยนะคะ บริษัทเพชรยนต์มีรถให้พี่ๆได้เลือกมากกว่า400 คันนะคะ เยอะมากๆเลย เรามีบริการตรวจเช็คให้พี่ๆแล้วมากกว่า 274 จุดนะคะ พี่ๆท่านไหนนะคะ ที่สะดวกเดินทางมาก็สามารถมาเจอกับเซลล์วันศุกร์ได้เลยนะพี่ๆนะ แล้วก็นะคะพี่ๆท่านไหนที่ไม่สะดวกเดินทางมาก็ สามารถติดต่อช่องทางด้านล่างมาได้เลยนะคะ 064-523-1106 หรือว่า add ไลน์มาได้นะคะ bew_000 นั่นเองนะคะ พี่ๆนะ ติดต่อสอบถามพูดคุยรายละเอียดกันก่อนได้นะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์ออกได้ทุกอาชีพแน่นอนรับประกันได้เลยพี่ๆจ๋า สนใจคันนี้ติดต่อสอบถามมาได้เลยนะคะ คันนี้จะติดฟิล์มให้แล้วรอบคัน เรามีบริการจัดไฟแนนซ์เซ็นให้ถึงหน้าบ้าน แล้วก็พี่ๆมีบริการส่งมอบรถสไลด์ด้วยนะคะ พี่ๆไหนไม่สะดวกเดินทางมาทักมาได้เลย ติดต่อสอบถามพูดคุยกันก่อนได้ มาดูกันนะคะ ในส่วนของคันนี้เหลี่ยมสันตัวรถคมชัดเงาเงาเส้นสายนะคะ เดินเส้นแบบสวยๆเลย ตัวไฟนะคะ ไม่มีแตกไม่มีหักนะคะสำหรับคันนี้สวยงามมากๆ จะเป็นปี 19 นะคะ กระจังด้านหน้านะคะ แบบนี้เลยนะพี่ๆนะรับประกันได้เลยนะคะรถทุกคันไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีกอไม้แต่อย่างใดนะพี่ๆนะเชื่อถือได้ คันนี้พี่ๆจะได้เป็นป้ายนี้ไปเลยนะคะ 8752 นะ 8752 ได้ไปเป็นป้ายนี้เลขสวยมากๆเลยสำหรับคันนี้ค่ะ นี่ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแต่อย่างใด ให้พี่ๆดูกันแบบชัดๆเลยนะ สวยงามมากๆนะคะ ในส่วนของตัวล้อนะคะ ในส่วนของตัวล้อก็จะเป็นล้อแม็ก two-tone นะพี่ๆล้อแม็ก two-tone แบบนี้เลยค่ะ จะเป็นขอบ คันนี้จะเป็นขอบ 16 นะพี่ๆนะ ขอบ 16 สวยๆกันไปแบบนี้ ได้กันไปใหม่ ๆ แบบนี้เลยนะคะ พี่ๆได้ไปแล้วพร้อมใช้งานแน่นอนนะ กระจกมองข้างไฟเลี้ยวมีมาแล้วเรียบร้อยนะ กุญแจจะเป็นแบบ smart keyless กระจกแท้กระจกเดิมมีปั๊มตาโตโยต้าด้วยนะคะ ติดฟิล์มมาแล้วเรียบร้อยรอบคันเลยเนาะสำหรับแผงประตูนะคะ ในส่วนของแผงประตูนะ ถือว่าใหม่มากๆเลยนะพี่ๆนะสำหรับคันนี้นะคะ เป็นสี two-tone สวยๆกันไปเลย แล้วก็นะคะในส่วนของนะคะ ตัวน็อตไม่มีการขันไขหมุนขยับใดๆทั้งสิ้นเนาะพี่ๆให้เห็นกันแบบชัดๆเลยนะ แล้วก็ต่อมานะคะ เดี๋ยวให้ดู นี่เม็ดอาร์คนะคะ ตึงๆคมๆนะเรียงเม็ดกันสวยๆเลยพี่ๆเห็นไหม ลูบไปเนี่ยไม่มีสีเปลือกส้มเลยนะคะ ใหม่กริบแน่นอนนะพี่ๆได้แบบว่าเทียบมือหนึ่งไปเลยนะคะ ใครสนใจนะคะ รีบทักมาติดต่อสอบถามกันได้เลย เพราะว่าที่นี่นะคะมีเซลล์มากกว่า 40 ท่านนะคะ ซึ่งเยอะมากๆ พี่ๆถ้าสนใจต้องรีบทักมาได้เลยนะ ในส่วนของเสาบีตรงนี้นะคะ ตัวน็อตไม่มีการหมุนการไขนะ การขยับใดๆทั้งสิ้นเลย ให้พี่ๆดูแบบ ใกล้ชิดเลยนะคะ แนบชิดเลยนะพี่ๆ สวยงามมากๆ สวยงามทุกคันนะคะ ไปกันต่อนะคะ ในส่วนของเหลี่ยมสันตัวรถคมๆกันแบบนี้เลย สวยๆนะ เส้นสายเดินสวยงามมากๆ กระจกแท้กระจกเดิมทุกบานนะคะ มีปั๊มตาโตโยต้าทุกบานพี่ๆ ไม่ต้องกลัวว่าเราจะเปลี่ยนมานะคะ ให้พี่ๆเห็นเลยนะ กระจกแท้กระจกเดิมนะคะ แผงประตูสวยๆแบบนี้เลยนะพี่ๆ แผงประตูได้ไปแบบสวยๆเลย แล้วก็นะคะเม็ดอะ นี่เห็นไหม ตึงๆคมๆนะ อันนี้ของแท้แน่นอนนะคะ อันนี้ของแท้แน่นอนถ้ามีสีแบบนี้นะ ของแท้แน่นอนไม่มีการชนหนักมาอย่างแน่นอนนะพี่ๆ ดูได้เลยนะคะ ให้เห็นกันทุกซอกทุกมุมเลยนะคะ เพื่อความน่าเชื่อถือนะ สวยงามมากๆนะคะสำหรับเส้นสายด้านข้างด้านหลังด้านหน้านะพี่ๆ นี่ในส่วนของตัวด้านหลังนะคะ ตัวไฟไม่มีแตกไม่มีหักไม่มีร้าวรับประกันได้นะพี่ๆ ตัวรถเหลี่ยมสัน สวยๆแบบนี้ ตัวฟิล์มติดมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ในส่วนของด้านหลังนะคะ กระจกแท้กระจกเดิมเหมือนกันนะพี่ๆนะ กระจกแท้กระจกเดิมเดี๋ยวพาไปดูอีกฝั่งหนึ่งฝั่งนี้นะคะ เหลี่ยมสันตัวรถคมๆไม่แพ้กันเลยนะพี่ๆนะ นี่เห็นไหมกระจกเดิมกระจกแท้โตโยต้านะคะ ต้องมีปั๊มตาโตโยต้าด้วยนะ ดูได้เลยนะคะพี่ๆ ให้เห็นกันแบบชัดๆเลย ด้านนี้นะคะเม็ดอาร์คตึงๆคมๆเหมือนกันนะคะ เรียงเม็ดแบบเรียงเม็ดกลมๆแบบนี้สวยๆกันไปเลยค่ะพี่ๆจ๋า ให้เห็นกันแบบชัดๆนะคะ ทุกซอกทุกมุม เหลี่ยมสันตัวรถนะคะ พี่ๆนะ เหลี่ยมสันตัวรถไม่มีรอยลักยิ้มไม่มีรอยขีดข่วนแต่อย่างใดนะคะ ในส่วนของนะคะด้านหลังนะคะ นี่แผงประตูสวยๆแบบนี้เลย ไม่มีการชนหนักมาอย่างแน่นอนรับประกันได้ แล้วก็ในส่วนของเบาะนะคะ จะเป็นสีครีมแบบนี้นะ สีครีมแบบสวยๆเลยนะคะ ไม่มีรอยขีดข่วนนะคะ ไม่มีเขาเรียกว่าอะไร ไม่มีรอยขาดนะนั่นแหละนะพี่นะ ในส่วนของด้านบนนะคะ ด้านบนไม่มีรอยลักยิ้มแน่นอนพี่ๆ สวยๆกันไปแบบนี้พี่ๆได้ไปแบบนี้แน่นอนนะคะ ได้ไปแล้วไม่ต้องกังวลว่าจะมาคอยซ่อมเนาะพี่ๆไหนที่สนใจนะคะ รีบทักมาได้เลยนะสำหรับคันนี้ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวพาไปดูในส่วนของรายละเอียดตัวรถกันบ้างดีกว่า ในส่วนของเลขไมล์นะคะ ไม่มีการกลับสีกอไมล์แต่อย่างใดนะพี่ๆสำหรับคันนี้นะคะแอร์เย็นสบายพี่ๆนั่งได้สบายแบบนี้เลยนะ ฟังก์ชันครบสวยจัดเต็มกันไปแบบนี้เลยนะคะ เสียงเพลงนะคะพี่ๆนะ เปิดเพลงเชื่อมต่อวิทยุได้หมดเลยสำหรับคันนี้ สวยงามมากๆนะคะ ได้รถแบบใหม่ไปเลยนะ ในส่วนของนะคะ อันนี้ก็จะเป็นกระจกนะคะ ไฟสามารถเปิดได้นะพี่ๆไฟสามารถเปิดได้ นะคะ แล้วก็นะคะ อันนี้นะกระจกสวยเลย กระจกเดิมแท้แน่นอนรับประกันได้เลยพี่ๆนี่ สวยๆนะคะ เบาะหนังตึงๆ ไม่มีย่นไม่มีขาดเลย ใครสนใจคันนี้ติดต่อเซลล์วันศุกร์มาได้เลยนะคะพี่ๆนะ แล้วก็นะคะมีในส่วนของคู่มือด้วยนะพี่ๆอันนี้ก็จะเป็นคู่มือนะคะ นี่มีคู่มือนะคะ แล้วเดี๋ยวให้ดูนี้นะคะ125แรงม้านะคะ4สูบเนาะพี่ๆ1,500ซีซีเครื่องเบนซินนะคันนี้ สวยๆเลยนะคะ เดี๋ยวดูก่อนนี้ว่าเจ้าของ มือเดียวนะรถมือเดียวนะคะ ปี 19 เลขไมล์150,000พี่ๆสวยคุ้มถูกใจสำหรับคันนี้คู่มือมีมาให้แล้วเรียบร้อยนะ ต่อไปนะคะนี้ก็จะเป็นในส่วนของสภาพด้านหลัง พี่ๆพื้นที่กว้างขวางมากนะคะ นั่งได้สบายเบาะนิ่มๆเลย มีเป็นรูนะคะที่เสียบสายชาร์จด้วยนะคะสำหรับตรงนี้นะนี่ตรงนี้นะคะ มีเป็นที่เสียบสายชาร์จ สะดวกสบายมากๆเลยพี่ๆคันนี้ ประมาณนี้นะคะ พี่ๆที่เก็บของมีมาหมด คันนี้สภาพถือว่าใหม่มากและแอร์เย็นมากๆด้วยนะคะ เดี๋ยวต่อไปเซลล์วันศุกร์จะพาไปชมในส่วนของด้านหน้ากันดีกว่า สำหรับด้านหน้านะคะ พี่ๆด้านหน้าห้องเครื่องนะเดี๋ยวเรามาไล่ดูกันทีละจุดดีกว่านะจุดแรกเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาไล่ดูในส่วนของตัวน็อตนะคะ ไม่มีการหมุนการไขการขยับใดๆทั้งสิ้นนะใหม่มากสำหรับด้านหน้านะคะ ห้องเครื่องปี 19 นะคันนี้ ปี 19 399,000 บาทนะคะ นี่ดูระบายอากาศนะคะ นี่อยู่ครบๆไม่มีการโดนเคาะโดนแงะโดนแกะใดๆทั้งสิ้นนะคะ ในส่วนของสติกเกอร์ข้อควรระวังก็ยังอยู่ นี่ ตัวเครื่องนะคะ ไม่มีรอยคราบของเหลวไม่มีรอยน้ำมันรั่วซึมนะคะ เห็นไหมพี่เม็ดอาร์คคมๆอยู่ครบๆเลยสำหรับคันนี้นะคะ ใครที่สนใจนะคะ รีบทักมาติดต่อสอบถามพูดคุยรายละเอียดกันก่อนได้ เครดิตดีฟรีดาวน์ออกได้ทุกอาชีพนะพี่ๆนะ เดิมแท้ทั้งคันแน่นอนนะคะ เดิมแท้ทั้งคันนี่ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีกอไม้นะคะ ตัวเครื่องเราไม่มีการปรับเปลี่ยนมาอย่างแน่นอน คันนี้ถือว่าสวยมากๆพี่ๆจ๋าใครไม่สะดวกเดินทางมาทักมาได้เลยช่องทางด้านล่างนะ ยินดีต้อนรับ ยินดีให้คำปรึกษานะคะพี่ๆทักมาสอบถามพูดคุยกันก่อนได้ ออกได้ทุกอาชีพกันไปเลยนะคะสำหรับคันนี้พี่ๆท่านไหนที่สนใจนะคะ ติดต่อสอบถามรายละเอียดมากันมาก่อนได้เลยนะพี่ๆนะแล้วก็ฝากพี่ๆกดติดตามกันไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเซลล์วันศุกร์จะมาอัปเดตให้เรื่อยๆนะคะ พี่ๆนะ ขอบคุณมากๆค่ะ บ๊ายบายค่ะ